นมัสการหลวงพ่อ เป็นจังไดอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
เออเจริญพรไม่ออกเมียเก่า มาเล่นน้ำหรือมีธุระอิหยังอยู่บ่
ว่าสิมาถามเมืองสิบวชเป็นพระไปตลอดเลยแม่นบ่
เป็นหยังคือว่าจังซั่น
สิบ่สึกอีกแล้วแม่นบ่
บ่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 สึกดอก
แน่ใจ
บ่ต้องถามอีกเด้อ
ถ้าสั้นรถไถกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็สิขายถิ่มเด้
ขายรถบ่เสียดายดอก อย่ามาเว้าให้ฟัง
วานคันได้เว้านั่น คันว่าจังสั้นขายถิ่มมันเบิดซะเนาะหลวงพ่อเนาะ
เอาจังไดคันจะให้สึกหันบ่สึก
เออบ่ยากดอกคันเรื่องนั้นสึกบ่สึกก็แล้วแต่ข่อยคิดว่า หาผู้มาอยู่นำมาดูแลกันก็ดีเด้เนาะ
จังสั้นตัว มื้ออื่นเช้าเอาซาเล้งเข้ามาหาได้เด้อ
เอามาเฮ็ดหยัง
มาแก้ของนี่แหล้วมื้ออื่นข่อยสิสึก
หลวงพ่อสิสึก
เอาจังสั้นตัวหรือสิไปขับเอาบ่หึ
เออ
พี่คือหนูเครียดอะ
เครียดใช่
กูเครียดยิ่งกว่ามึงอีกตอนนี้
มาที่นี่ไม่มีเครียดอยู่แล้ว มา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 ถ้าเครียดมากแล้วก็ สักกลึบไหม
เครียดมากเอาไปสอง
สักกลึบไหมเราจะดีขึ้น
ถ้าหากว่ากินแบบนี้มันหายเครียดเหรอ
มันก็หายเครียดแหละ
หนูเคยเห็นนะผู้ชายก็กินกันเออมันก็หายเครียดนะ
ใช่ใช่แต่ผู้ชายก็ชอบชอบกินไง แล้วก็สัมมนาคุยกันไปมันก็มีความสุข
นิดนึงลูกนิดนึง
กลิ่นมันไม่ค่อยดีเลยอะพี่ไม่ชินอะ
อ๋อมันเป็นกลิ่นสมุนไพรเขาดองจากสมุนไพร
เหรอคะ
ครับ
ขอชิมนิดนึงนะ
นิดเดียวนิดเดียวนิดนึง
พี่คะ มีมะนาวตัดไหมอะ
ไม่เคยกินหรอกแต่มันถามหากับแก้มถูกต้อง นะมะมะนาวตัดไม่มีครับ มีมีแต่กระยางแดงครับ
อะไรอะคะ
กระยางแดงมะขามเปียกนี่แหละ
เปียกหนูแล้วเอ้ยกินกินนี่ไปจิบนึง
เออ
เดี๋ยวกินนี่ไปจิบเดี๋ยวพี่ป้อน
สวนแห้งมือน่ะ
เป็นหยังแม่
ปาดตัว มันบ่สมกับคำที่เว้าไว้เลย
ไม่หยังระบาดนี่
มันออกมาแล้ว มันบ่ถึกเนี่ย
เว้าเรื่องหยังเดี๋ยวนี้
เว้าเรื่องเลข ซื้องวดก่อนกับบ่ถึก
เออ
บัตรเลขออกแล้วว่าสิบ่ซื้ออีกจักเจีย
ซื้อบ่ถือไปเกี่ยวหยังกับหมาบาดนี่
ห้าห้านเนี่ย
โอ้
ห้าห้านไปเบิดละมือเนี่ย
สายตีสายตีหมา
ไหน ว่าสิบ่ซื้ออีก
บ่ได้เกี่ยวกับพี่จินตลาบ่
จ้าหนูขึ้นบ่ได้แม่จ้า
ฮะ
หนูขึ้นบ่ได้
หนูขึ้น
เพลงพี่จิน
ขึ้นเพลงพี่จินบ่ได้
จ้ามันสิใจขาดไหมจ้า
ห่วย นึกว่าขึ้นรองเท้าบ่ได้ ลองขึ้นเบิ่งดูลองขึ้นจักหน่อยขึ้นหม่องใดบ่ได้
วิงวอนเจ้าแม่นางนอน ช่วยทีมฟุตบอลช่วยทีมฟุตบอลหมูป่า ลูกขอวิงวอนเจ้าแม่นางนอน จ้า
เอ้ากำลังมวนน่ะ หมูป้านี่มันเป็นหมูป้า
หมูแป่
โอ้ยขี้เดียดเด้
หนูอ่ะ กล้าได้กล้าเสีย แล้วพี่ล่ะ กล้าเลิกกับเมียมาหาหนูปะ